สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้พบกับแปมและพี่ปอนเช่นเคยนะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ จะเป็นตัว 380 แรงทั้งคู่นะคะ ด้านหลังนะ เป็น 10 ล้อดั้มทั้งคู่นะคะ 380 แรง คันหนึงเป็นวิกเตอร์นะคะ ปี 61 ส่วนอีกคันหนึ่งจะเป็นตัวซีรีส์ 500 นะคะ ปี 57 นะคะ
สองคันเลยนะสำหรับ สาวกฮีโน่เลยรอบนี้
ใช
เป็น่แม่เดี่ยวทั้งสองคันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วิกเตอร์เชื่อไหมว่าเลขไมล์คันนั้นซ้ายเนี่ยเลขไมล์
และคันนี้ 21,000
21,000
คันนู้นสองไม่ใช่สองสิ
คันนั้น
60,000
65,000นะรอบนี้มาหลักหมื่นโล
เลขไมล์น้อยๆ
นะครับจะสวยขนาดไหนเนาะ
สภาพสวยๆ
เดี๋ยวพาไปชมหรือว่าเราจะจกตา
<laughs>
<laughs> นะ พาไปดูรถกันเลย
เดี๋ยวแปมแจ้งราคาก่อนเลยแล้วกันเนาะคันนี้นะคะเป็น Hino Victor นะคะ 380 แรงรถปี 61 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,680,000 บาทเนาะก็จะใช้เงินดาวน์ปกติที่เราใช้กันนั่นแหละ 200,000 บาทใช้ 300,000 บาทพร้อมประกันนะคะ จะส่งค่างวด 48 งวดเนี่ยอยู่ที่ 68,500 กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้คันนี้นะ
มาดู
อ่ะเราดูเป็นคันๆแล้วแจ้งเป็นคันๆไปแล้วกันเนาะ
รถกันต่อ ใช่ครับตัวนี้มาพร้อมกับกระบะ3มิตรนะ3รั้วนะครับ มันเหมือนรถเก่าจอดนะครับปี61รถ3ปีเนาะ
ใช่
รถ3ปีรถใต้ครับเนี่ย รถใต้ดูสภาพมันก่อนนะข้างนอกนะครับ มีหมวกด้วยนะ จอดนานนะครับ
สายใต้เขาชอบใส่หมวกไง
ใช่ครับหมวกซีดเลยหมวกสีตายละ นะครับ สภาพ20,000โลนะครับ จริงๆเลยสภาพ20,000โลจริงครับเนี่ย นะครับ
อ่ะลืมแจ้งไปนะคะ ราคานี้นะคะ 2,680,000 บาทเนาะจะเป็นราคาเก็บงานเปลี่ยนยางทั้งหมดนะคะ10 เส้นเลย แต่ยกเว้นแค่ของเหลวเท่านั้นที่เราไม่ได้เปลี่ยนให้นะ
ครับ
ถ้าขาดคือเติมให้ละกันเนาะ
ใช่แล้วนะ
ให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเอานะคะ เพราะว่าแต่ละคนเขาใช้ ยี่ห้อไม่เหมือนกัน นะ
น้ำมันเนาะ
ใช่น้ำมัน
นี่เหมือนกันนะครับ นี่ภายนอก ด้านหน้าสวยๆนะ ทางประตู FM 2P 380หลายคนถามหานะครับ ตัวนี้ก็มาแล้วนะจ๊ะมีให้เลือก2รุ่นเลย
สองรุ่น
ทั้งซีรีส์5ทั้งวิกเตอร์นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะลองเปิดกระจังหน้าดูหน่อย
มันกดตรงไหนแล้วคือ
เปิดกระจังหน้าหน่อย นี่ผ่าดูด้านล่างหน่อยรถดินต้องดูด้านล่างนะ นี่กาดหม้อน้ำยังมีนะมีรอย อยู่แต่ไม่บุบนะครับไม่โดนหม้อน้ำ นะเปิดกระจังหน้าดูหน่อย
เปิดแล้ว อ่ะ
รถดิน
ไหนล่ะตัว
ลองดูให้ละเอียดเลยเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างอีกทีนะครับ
อ๋อนี่มันอยู่นี่
สภาพ20,000โล แท้จริงหรือเปล่าหรือเราโกหก หรือยังไงกันแน่นะ อย่าคนสงสัยทำไมทรงพระสภาพแบบนี้20,000โลจริงหรือเปล่าประมาณนี้
โอ้ จริงไม่จริงเราดูตรงเลขไมล์ละกันเพราะว่าเราไม่เคยกอไมล์อยู่แล้ว
ให้ดู ครับผม นี่ครับอินเตอร์ ไม่ล้มนะครับ นี่ภาพนี้เลย รถเหมือนรถเก่าจอดนะเหมือนรถวิ่งอยู่บ่อนะครับ นี่
ไปดูข้างในเลยไหม
เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนนะ
ภายนอกก่อน
นี่ครับ สังเกตดูหูแหนบก็ได้เอา เห็นหรือเปล่า หูแหนบนะ ยังเต็มนะแน่นอยู่ช่วงล่างนะครับ20,000โล นะครับหลังหัวเก๋งตอนนี้ผมยกดำไปแล้ว ให้ดูชัดซีง่ายๆเลี่ยมๆเลยนะครับ เดี๋ยวป้ายก่อน บางถังลมนะ นี่ครับ ล้างน้ำยานะครับ ดำเลี่ยมเลย นะครับ <laughs> ชัดซีนี่ครับ นี่ช่วงบนช่วงล่างเพลาหามแน่นนะครับ นี่ครับ ยางเราไม่ต้องพูดถึงครับราคานี้เราเปลี่ยนยางให้แล้วนะครับ ดูครับ ให้ดูช่วงล่างกันก่อนรถดำต้องดูช่วงล่างนะ
กระบะว่ากันทีหลังใช่ไหม
ได้แล้วกระบะเราเก็บกันได้นะเก็บกันได้นะครับ ดูเกียร์ มีรอยรื้อหรือเปล่า นะครับ โดนถอดหรือเปล่าประมาณนี้ถ้ารถดำนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ มาดูเสื้อเผาบ้าง นะ นี่เสื้อเผา กาวเดิมจากโรงงานเลยนะสีเทา นะฮีโน่นี่ครับดูระฆัง ลูกหน้า นี่กาวแท้เลยนะ ไม่มีถอดนะครับ รางเลี่ยมๆเลยด้านล่างนะครับ แทบไม่ได้เห็นจระบี จับอยู่เผากลางนะครับ นี่ท่อเดิมนะครับท่อเอส โรงงานนะครับ ด้านท้ายมีระบบลากลูกด้วยนะ
สามารถจับคู่ลูกได้นะคะ ราคาก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าลูกเราก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจอยากให้มันเป็นแม่ลูกจับคู่กันเงี้ยก็คือมาเลือกได้เลย
ครับผมนี่ฝาท้ายด้านหลัง ยังสวยอยู่เก็บงานให้ได้ครับมาดูพื้นหน่อย
อ่ะ
ฮะ พื้นกันก่อนนี่เลย
ได้ไหมเดี๋ยว แรงไม่ดี
ดึงไม่ไหวอะ
ไม่ไหวได้แค่นี้ได้แค่นี้เอา
<laughs> ถ่ายแบบต้องรวดเร็ว ตรงนั้นมี ได้มีรอยขูดแมคโครนะฟันแมคโครครับ นะเหล็กมันโผล่ขึ้นมานิดนึง คันนี้ในวิ่งดินทั่วไปครับวิ่งดินวิ่งทรายทั่วไปนะ
โอเค
มาดูกระบะนะ ฝาข้าง ไม่โก่งนะครับไม่โก่งนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ครับช่วงล่างให้ดูเลย นะ แท็กซี่สวยๆเดี๋ยวหาว่า20,000โล ทำไมช่วงล่างเป็นอย่างนั้นแบบนี้นะ นี่ดูให้ถ่ายแบบให้ดูแบบชัดๆเลยนะ นี่ครับ ตรงไหนบอกโดนก็บอกโดนนะตรงไหนบอกแกะก็แกะนะครับแค่นี้เองนะรถมือสองนะครับ นี่ตรงนี้ ของแท้นะ ไม่ได้แกะครับลูกหน้า ถังลมถังน้ำมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างเดิม
ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี้ก็มีบี้นิดนึง นะ ก็กองดักน้ำนี่มันงอเดี๋ยวดัดให้ได้ นะงอเสียรูปนิดนึง นะครับ ดู ด้านล่างนะ นี่เลย เห็นหรือเปล่า มืดหน่อยนะ นะ เรียกยกหัวหน่อย
ยกหัวให้หน่อยได้ไหมคะ
ยกหัวหน่อย
วันนี้มีผู้ช่วยนิดนึง
ยกหัว
ไม่ใช่
ขึ้นครับผม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่พี่เขารอที่จะเอาคันนี้ไปเก็บงาน
อันนั้นมันซีรีส์5 อ๋อคันนี้เก็บงานเนาะ
เฮ้ยใช่ปะ
มีโอกาสขายก่อนเดี๋ยวเอาไปเก็บงานที
น้ำไฟจะหมดแล้วครับ
ติดล็อกกับติดล็อก
ติดล็อกเหรอ
<laughs> ติดล็อกดึงไม่สุด นี่ครับ ต้องกระชากนิดนึง นี่ หลังรอเลย
น้องถือให้น้องถือให้
อ้าวติดเรียบร้อย นั่นไงนี่
เรียบร้อย เรียบร้อยแบตหมดหรือยังไง
ไม่ใช่เสียงไม่อยากให้ดูหัว ไม่ดูแปะเครื่องไว้
อ่ะไม่เป็นไร เราข้ามตรงดูภายในไปเอ้ยไม่ใช่ตัวเครื่องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราฟังเครื่องเอา
<laughs>
ได้ปะ
นี่ ส่วนประตูหัวนี่มีประตูบุบนะ ไม่รู้ว่าเป็น ไปพิงมันหรือเปล่านะมันบุบนะตัวนี้มันบุบไปเก็บให้ได้นะ มีด้านเดียวด้านขวานะประตูขวาบุบครับ
ไม่เป็นไร
ส่วนด้านหลังก็เดิมอยู่ นะ มาดูภายใน กันรอเลยนะ มาดู แผ่นเพจกันก่อนตัวนี้บอก เฟืองท้ายนะครับ 5.250 นะครับ ก็
ดูเลข
842นะเฟืองท้าย 842ย่างเลยมาดูไฮไลท์เราทีนี้
มายัง ดูเลขมายัง
นี่ภายใน เบาะไม่ขาดนะอะไรครบนะครับ นี่ ผ้าหลังคานะครับสวยๆนะ ภายใน นี่เลยทำให้ดูภายใน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะ
ได้ไหม
มาดูเลขไมล์ของเรา
ขึ้นไหม
21,983ไอ้931กิโล เลขไมล์แท้ๆจ้ะ
ภายในก็สวยมาก
อุ้ย จัดเดิมจัดเลยมี
เดิม
สมุด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมั้ยซ่อมมั้ย
มี คันนี้มีอยู่ เดี๋ยวนะ
ให้ดูกันเลย ว่าเลขไมล์แท้ๆว่า ซ่อมครั้งสุดท้ายที่เข้าศูนย์ เลขไมล์ที่เท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้ก็บอกได้นะครับ
อ่ะ ล่าสุดนี่เลยค่ะ
แล้วเพื่อนเมนป้าอ้วนเข้ามาจากกำแพงเพชรบ่
นี่ให้ดูเลย
แม่นบ่
อะไรเนี่ย
ไหน
10,092กิโล
ครั้งล่าสุดก็คือวันที่7เดือน3ปี2019นะคะตอน
วันที่ 10,000
10,092กิโล
กับ2กิโลใบและใบ
ไป
ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปจะเป็น
ยังเหลืออยู่ไหม นะ
40,000นะคะ 40,000 60,000นะคะแล้วก็จะมี
40,000 ยังอยู่
80,000และ100,000 กิโล
แสนโอเค นี่ อันนี้ก็บอกแค่คร่าวๆได้เดี๋ยวให้น้องจำสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกัน
ยังอยู่ยังอยู่ ข้ามตรงนี้เลยได้ไหม
นะครับ ฮะ
ข้ามมาตรงนี้เลยได้ไหม
ข้ามตรงไหน
ข้ามมานี่ไง
ข้ามได้ข้ามได้ เดี๋ยวให้น้องแปมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันครับ เก็บงานนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับ เอาน้ำมาด้วย โอเค ถ้าเป็นรถแก๊สนี่ถ้ามีน้ำออกจากท่อก็คือการเผาไหม้สมบูรณ์นะมีน้ำออกนะไม่ต้องตกใจนะถ้าเป็นรถแก๊สนะ แต่ในนี้คือน้ำพอดีฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำเข้าท่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง
ไป
นะครับซีรีส์5เหมือนกัน
คันซีรีส์500นะคะเป็นรถปี57นะ
รถโฉม
อันนี้พี่ปอแจ้งว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ 65,000
65,000 กิโล
65,000นะคะคันนี้ราคาจะอยู่ที่1 ล้านไม่ใช่1 ล้านสิ
2 ล้านดิ
2,100,000 บาท
ถ้า1 ล้านนี่ สงสัยจะลูกค้าจะโอนมาทันทีเลย
<laughs> 2,100,000 บาทนะคะรถปี57เลขไมล์อยู่ 65,000 กิโลเนาะก็ใช้เงินดาว 200,000 ใช้ 300,000 พร้อมประกันเช่นกันนะคะจะส่งค่างวด48งวดอยู่ที่ 54,200 กว่า48งวด
นี่เลยครับรายละเอียด บอกก่อนเดี๋ยวพาไปดูรถ
บอกก่อนแล้วก็ใช่พามาดูเป็นคร่าวๆไปเอ๊ะนี่ไงแบตพ่วงอยู่ตรงนี้
นะจ๊ะ นี่ เป็นพวกมีเดี๋ยวพวกหน่อยแล้วกัน
อ่ะ หนูพ่วงไม่เป็นหรอก
<laughs> นะด้านหน้าไม่มีกันชนมานะครับ เงินชนมาเดี๋ยวใส่ให้ใส่ใช้ล่างให้ด้วยนะ มาดูประตูท่านี้ ประตูมีบุบเหมือนกัน
มีบุ่มตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้แล้วตรงนี้หน่อย
นี่ใช่โอ้เสียดาย
เก็บได้
เสียดายอ่ะเสียดายสติกเกอร์เดิมอ่ะเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์เดิม
แตกรายงาน
แตกรายงานหมดแล้วนะตามปีนะ ตรงนี้บุ่มเสียดายสติกเกอร์ ตรงนี้เราก็เก็บให้นะครับ สี ซีดหน่อยจอดนาน ติดมือ <laughs> ดูดิสี ติดมือแล้ว นะปีไหนปี57เนาะ
ปี57จ้ะ
โดนแดดเอาไปกินละสี นะ มาดู
ก็ราคานี้ยางใหม่เหมือนกัน
ใช่ยางใหม่นะยางใหม่10เส้นเก็บกระบะให้ใหม่นะคันนี้มันเป็นกระบะ3
ใช่
มิตรเหมือนกันนะ
ใช่
3 มิตรแต่ว่า
เหมือน
รั้วมันต่อรั้วขึ้นมา
เขาว่าเคยตัดออกไปแล้วก็มาต่อเพิ่มหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวเราไปเก็บให้นะลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สั่งกันได้นะตอนที่ยังไม่ทำแต่ทำแล้วคือสั่งไม่ได้แล้วนะ
ทำไม่ได้
<laughs> แล้ว
กระบะต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ มาดูประตูด้านนี้ทีนี้
อันนี้ไม่มีรอย
ไม่มีรอยเนาะ
ไม่มี
ขอช่วยด้านนี้นะครับ ไฟตาน้ำเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะมาดูช่วงล่างหน่อยนะอ้าวมีหมาอยู่ หมาจับเจ้าถิ่นนะ <laughs> หม้อน้ำนะไม่ล้มนะครับ นี่ ด้านหน้า ก็ดูง่ายอ่ะไม่มีกระชนนะไม่ใช่ล่าง ตรงนี้บิดหน่อย น่าจะลากกัน ตะขอลากนะ ตะขอลากขาดเลย
ค่ะ
นี่
ฝั่งนี้คันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนแบตใหม่เนาะ
วิ่งน้อยมาก ใช่
เพราะว่าแบตที่มันมามันไซส์เล็กแต่ตัวแบตตรงนี้มันใหญ่อะ
ก็เป็นรอยยี่นะ นี่ช่วงล่างแคปซี ดูหูแหนบ
เอ๊ะเหมือนเขาทำอะไรกับท่อมา
หูแหนบยังแน่นอยู่นะ
เหมือนเขาทำอะไรกับท่อมา
ท่อนี่โดนต่อตรงไม่ต้องเข้าท่อพักนะ แค่ดังหน่อยลั่นๆนะ สายซิ่งเขาชอบกันนะ
อืม
นี่แชสซีนะครับ แชสซีสวยๆนะ นี่ ไปดูแชสซีกันก่อนเลยนะยางราคานี้ก็ เปลี่ยนนะ ไม่ต้องไปดูกันเลยนะ
ใช่ เอ้ยแต่อันนี้มันเป็นยางในมาปะ
เป็นยางพัน
ยางพันยางที่มันมียางในเนาะ
ใช่ยางในมียางในมีช่วงล่าง นะครับ มุดไปดูด้านล่างแล้วมืดจังเลย <laughs> ดูไม่ออก
อ่ะดูพื้นดูพื้น
มาดูเครื่องกับเกียร์หน่อยนะ นี่เครื่อง P11 380 นะ แห้งๆนะครับนี่เลย เกียร์นะ เกียร์ไม่แกะนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ นี่ ช่วงล่างแต่ถ้าลูกค้าอยากลองรถ ก็มาลองได้นะ
มาลองได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ
ใช่ครับรถจอดอยู่ประจำอยู่ที่นี่นะ
ใช่ แต่คันนี้เดี๋ยวจะเอาไปเก็บกระบะก่อนรถคันนี้จะไปจอดอยู่ที่อู่ด้านในของเช็คแชมป์เองนะคะ
ใช่แล้วนะนี่ บนด้านท้ายนี่คือ ปากนกแก้วเป็นแบบเหมาะกับหินใหญ่นะตัวเนี้ย เหมาะกับหินใหญ่นะ
มีระบบลากลูกด้วย
ถ้ามีระบบรับลูกนะลูกค้าเอา
คันนี้
ไปต่อยอดได้เลย
ใช่คันนี้ก็สามารถที่จะ
นะ
เป็นแม่ลูกได้ถ้าเกิดว่าอยากได้นะ
ไปในลูกมีเยอะแยะเลยตัวนี้ 3 มิตรนะ
มี เยอะมีเยอะ
มีทั้ง2รั้วไอ้3คาน2คานนะมีครบเลย นะ นี่ ให้ดูแบบแท็กซี่เรียบๆเลยนะรถปี57เนาะ
ใช่57 57
คันนี้น่าเป็นรถเก่าจอดนะครับ วิ่งแค่60,000 โล นะครับ60,000 โลนะครับนี่ รถดำเลยต้องดูช่วงล่างกันนะ ต้องเน้นช่วงล่างเลยต้องรถดำนะครับ เชือกเพลาแกะหรือเปล่าอ้าวยังไม่แกะนะ ยังไม่แกะตัวนี้ยังไม่แกะนะ ตรงล่างถังน้ำมัน ฮีโน่ถังน้ำมันชอบบี้นะเพราะว่าฝาถังน้ำมันเนี่ยมันชอบตันนะ เนี่ยฝาถังน้ำมันชอบตันแล้วอากาศมันไม่เข้า นะครับทำให้เครื่องดับได้นะ เครื่องรถดับแบบไม่มีสาเหตุเลยนะ ตัวนี้ตอนนี้มี ท่อหายใจอ่ะ ลองทำท่อหายใจอ่ะเหมือนรุ่นอื่นเขามีท่อหายใจนะสำหรับ ถังน้ำมันนะแต่ฮีโน่ไม่มีนะ นี่สลัก แน่นๆครับ เกียร์ครับไม่มีเยอะ ไม่มีน้ำมันนะแห้งๆนะครับ ดูท้องอ่างนะ ออกสวย
ค่ะ
หัวเก๋งเป็นไงหัวเก๋ง ตะเข็บเดิมอยู่นะครับ
เดิมเดิม
คันนี้ไม่ทำสีนะครับ มีแค่ตำหนิประตูด้านซ้ายนี่เอง นะครับ แล้วก็บันไดมาดูประตูด้านในหน่อย มันบี้เข้านะครับเนี่ยเห็นไหม บันไดมันบี้เข้าตรงนี้น่าได้เปลี่ยนบันไดแล้วก็โครงบันไดนะครับเปลี่ยนใหม่เลย
เดี๋ยวเรา
มาดูข้างประตูบ้างว่าได้เก็บสีเปล่า ยังได้เก็บเดิมอยู่ครับ มันได้เก็บมาลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกัน
พี่ต้องพ่วงแบตให้หนูก่อนไหม
ได้เดี๋ยว พวกแบบให้น้องแปมกัน อ๋อ
ไปลากมาให้เมื่อกี้
<laughs> ผมพ่วงแบบนิดนึงครับ พอดีคันนี้ไม่มีไฟเดี๋ยวตอนออกไปแล้วก็เปลี่ยนแบบให้ใหม่เลยครับ อ้าวเรียบร้อยพ่วงแล้ว
โอเค
ขอดูเฟืองท้ายก่อนแป๊บนึง
อ่ะ
นะ
เอ๊ะยังไม่ดูเลขไมล์กันใช่ไหม
คันนี้ 4.875 ตัวนี้เป็นเฟืองเร็วนี่
ดูเลขไมล์ก่อนปะ
839ตัวนี้
อ่ะมา
ดูเลขใหม่อ่ะแปมรับกล้องเลย
โอ้ยไหวไหมเนาะ
กล้องใหญ่กว่าเดิม
อึ๊บ เดี๋ยว
หนักมากเลย
มองเห็นกันไหมอ่ะนี่ 65,076 กิโลนะคะ แบบให้ดูภายในนิดหนึ่ง ปึ๊บนี่นะคะ เบาะเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเดิมอุปกรณ์ครบมากเลยนะคะนี่ ภายใน
ไม่น่ามีอะไรที่เสียหายนะตัวนี้
อ่ะ
รถสวยอ่ะเหมือนรถ วิ่งในบ่อนะตัวนี้ แล้วก็จอดนานเลยทีนี้
เอาแล้วนะ
จอดลืม
เอาแล้วนะ
เอาเลย เดินเบาไหมเดินเบาโอเค เดินเบาเลย ไม่เก่งไม่เก่งครับ
แล้ว
โอเค
ต้องสตาร์ทไปให้พี่เขาแหละ ว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำกระบะด้านในต่อ
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาไปเก็บงานนะทีนี้ เดี๋ยวเจอกันได้เป็นอาทิตย์หน้านะคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะติดต่อน้องแต้มหรือพี่ยิปมาได้เนาะ
ค่ะเบอร์แปมก็เบอร์083นะคะ5954428เนาะเบอร์แปมสามารถ add เบอร์นะคะเข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมคันไหนนะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไลน์หาแปมได้เลยนะคะส่วนเบอร์พี่ทิพย์นะคะจะเป็นเบอร์094นะคะ6291494เนาะถ้าจดเบอร์ไม่ทันนะคะก็อยู่ใต้คลิปนะคะมันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ด้านขวามือเนาะแล้วก็ติ๊กเข้าไปนะคะจะมีข้อมูลรถแล้วก็เบอร์โทรทิ้งไว้ให้คร่าวๆด้วยนะคะ
สำหรับคันนี้เอาบอกเลยว่าเฟืองท้ายตัวนี้เป็น839คันนี้เป็น842นะ ราคาคันนี้ก็2 ล้านเท่าไหร่2.6 ล้าน
2,680,000 บาทนะคะ
ส่วนคันนี้
2,100,000
2.1 ล้าน
ใช้เงินดาวเท่ากัน200,000ใช้300,000พร้อมประกันเหมือนกันนะคะคันนี้ส่งค่างวดอยู่ 68,500 นะคะด้านขวามือส่วนคันนี้นะคะส่งค่างวดอยู่ 54,200 48 งวดทั้งคู่นะคะ
ไม่รู้ว่ารักพี่รักพี่เสียดายน้องอันนี้พี่
<laughs> เอาไปทั้งคู่เลยได้ไหม
อันนี้พี่อันนี้น้อง นะแองคู่ก็ดีนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> นะ
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูของสวยๆงามรถ 90,000 โล 360 แม่ลูก
อ๋อ
ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ชมกันนะครับคลิปหน้า
เนื้อหอมเนื้อหอมมากกันเนี้ยเนื้อหอมมากบอกเลยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะ ครับสวัสดีครับ